สวัสดีครับ พบกับผมช่างหยัดนะครับ เดี๋ยวเรามา test เครื่องคันนี้กันนะครับ warm เครื่องคันนี้กัน คันนี้ลูกค้าจากอุบลราชธานีนะครับ overhaul เครื่องแล้วก็ ทำสีโครงทำอะไรใหม่หมด จัดสภาพใหม่นะครับ ไม่ได้ทำ อย่างเดียวก็คือชุดสี สิบเอ็ด ชิ้นนะครับถังทำสีล้างถังใหม่ ฝาถังน้ำมันทำใหม่ ชุบ ชุบน็อต นะครับ ชุบน็อต ชุบน็อตทั้งคัน นะครับ ประมาณนี้แหละ ยังไม่ได้ล้างนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ยังไม่ครบ ขาดนิดหน่อย ครับ เกือบ เกือบครบแล้ว ก็ดู สภาพนะครับที่ทำไป ก็ยังไม่ครบนะครับ นี้ก๊อกเปลี่ยนใหม่เพราะว่าก๊อกเดิมไม่มีกรองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ คันนี้ก็คือรถ อะไหล่ขาดหลายจุดนะครับ ขาดหลายตัว รถไม่โทรมแต่ว่า อะไหล่ขาดเยอะนะฮะ มีเสียงคลัตช์ดัง นะครับ คลัตช์เดิมยังใช้เป็น เป็นคลัตช์เดิมอยู่ หนีบคลัตช์ก็หายนะครับ อ่า ปล่อยคลัตช์ก็ดัง ประมาณนี้ ระบบไฟอะไรต่างๆ เทสให้ครบหมดแล้วครับ ไฟเลี้ยวหน้าซ้ายขวาติด แอร์ ไฟหน้าติดหมด สูงต่ำ นะครับ พาสซิ่ง ติดหมดครับ เบรกหน้าเรียบร้อยแล้ว ใช้ได้ เหลือเบรกหลัง หาพักเท้าหลังนะ ขาพักเท้าหลัง เดี๋ยวเร่งฟังเสียงเบาๆครับ วาล์วทำงาน อันนี้คาบูลูกค้าเบิกมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วมีคลัตช์ดังนิดหน่อย มีคลัตช์ก็เงียบขึ้นนะครับ อ่า ก็ยังมีเสียงอยู่ น่าจะเป็นที่ลูกสูบเสื้อสูบนะครับ ที่มันยังมีคลอนอยู่นิดหน่อย ส่วนเครื่องท่อนล่างโอเวอร์ฮอลใหม่หมด เบิกใหม่หมดทุกอย่างนะครับ ประมาณนี้ครับ ไม่เร่งเยอะนะครับ เดี๋ยวขอ run-in ไปก่อน โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ทั้งเพจทั้งเฟซบุ๊กส่วนตัวทั้ง TikTok ทั้ง YouTube Channel นะครับ ช่างหยัด NSR ช่างหยัด NSR ซิ่งนะครับ ช่างหยัดศรีสะเกษนะครับ พิมพ์เข้าไปเลย โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมช่างหยัดขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ